มาดูผลสำรวจเรื่องที่ประชาชนอยากทราบจากคสช.นะคะซึ่งผลสำรวจนี้ก็พบค่ะว่าประชาชนอยากทราบระยะเวลาที่คสช.ใช้ในการแก้ปัญหาบ้านเมืองรวมถึงการยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวและการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะขณะที่คณะทำงานด้านปฏิรูปก็เปิดช่องทางรับข้อเสนอแนวทางปฏิรูปประเทศค่ะ สวนดุสิตโพลได้ทำการสำรวจหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจัดรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติเพื่อชี้แจงแผนปฏิบัติงานและแนวทางเร่งรัดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ใส่ เข้มแข็ง ถ้าเราเข้ามา ประดิษฐ์ก้อนหิน
พบว่า สิบ เรื่องที่ประชาชนอยากรู้จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แย้งกัน มีความ เข้าข่ายในการทำงานซึ่งกันและกฎหมาย
ร้อยละแปดสิบเก้าจุดสามสี่ อยากทราบถึงระยะเวลา
ทำอะไรก็ตาม ไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่
ในการแก้ไขปัญหาประเทศเพื่อให้บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติ
โดย อ้างถึงสาเหตุความขัดแย้ง
และจะยกเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศเมื่อใด
นะครับ การแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นเราทำไม่ได้เลย
ขณะที่ร้อยละแปดสิบห้าจุดห้าเก้า อยากทราบว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นหรือไม่และจะมีการเลือกตั้งในช่วงเวลาใด
สังคมอย่างนี้ก็เป็นธรรมจักร อะไรก็ตามนั้นไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่
ส่วนร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าห้า
โดย
อยากรู้แนวทางการทำงานของคสช.
อ้างถึงสาเหตุแห่งความขัดแย้ง นะครับ
ในการปฏิรูปบ้านเมือง
การแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นเราทำไม่ได้เลย
รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มีอยู่
สังคมอย่างนี้ก็
และอยากรู้เกี่ยวกับการดำเนินคดีทางการเมือง
การที่บ้านเมือง ไปถึงการที่
ปัญหาเศรษฐกิจการศึกษาการช่วยเหลือเกษตรกร
มีธรรมาภิบาล บ้านเมือง
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ขณะที่คณะทำงานเพื่อเตรียมการปฏิรูปคืนความสุขให้คนในชาติ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้เปิดช่องทางให้ผู้ที่ประสงค์จะเสนอแนวทางปฏิรูปประเทศไทย หรือมีความคิดเห็นตรงกันข้าม สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในหลายช่องทาง ซึ่งคณะทำงานเตรียมการปฏิรูปได้กำหนดหัวข้อใน แปด กลุ่มใหญ่ คือ การเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม พลังงาน สิ่งแวดล้อม กฎหมาย กระบวนการยุติธรรมการทุจริตคอร์รัปชัน องค์กรอิสระ และเรื่องอื่นๆค่ะ
ให้ให้เขาสรุปให้ฟังหน่อย
ทางด้านนายวิชามหาคุณคณะกรรมการปปช.เปิดเผยการพิจารณาคดีโครงการรับจำนำข้าวที่เกี่ยวข้องกับนายบุญทรงเตริยาภิรมย์และคณะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนบริษัทต่างๆที่มาให้ถ้อยคำ
ว่าได้อะไรมาแล้ว
ส่วนคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการสอบพยานสี่ปากที่จะสรุปให้ที่ประชุมปปช.พิจารณาในสัปดาห์หน้าว่าต้องสอบพยานเพิ่มหรืออาจมีข้อมูลโยงไปถึงบุคคลอื่นรวมทั้งการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินว่าผิดปกติหรือไม่ซึ่งต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพราะมีเรื่องอำนาจในการยึดอายัดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องด้วยพร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้ถูกทาบทามให้เข้าร่วมเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสภาปฏิรูปค่ะ
ได้ ได้อะไรเยอะเลย นะครับเพราะว่า แต่ละท่านก็เริ่ม
ทางด้านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตรักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้ทำบุญเลี้ยงพระเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเปิดอาคารให้เข้าทำงานอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้หลังยุติการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ค่ะ